สวัสดีวันนี้เจอกับช่องชื่อว่า Goldie Gubby นี่เองนะครับ ทำไมเป็นแบบนี้เอาใหม่ ทำไมเป็นถั่วแดง อ้อสงสัยมันปีใหม่ เดี๋ยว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 เออ ตั้งแล้ว แบดแวร์ แบดแวร์ ผมลืมไปว่าผมใช้สเกเบีย ข้อมูลข้อมูล ออกไม่ได้ด้วย ผมอยากซื้อคาเคนนะคาเคนคาเคน คาเคน มา ติดตั้งแล้ว คาเคนใส่หูฟังปิดเสียง มีใครได้ทำทำอะไรนะ ทำถ่ายหน้ายัง ผมทำแล้วนะ แล้วผมได้ประมาณสัก9 ถึง 12 ปีอะ แล้วมันเป็นพอดีวันของผมด้วยนะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ แล้วทุกคนถ่ายกันยัง คอมเมนต์มาบอกผมด้วย ผมทำที่ร้อยละ ไม่รู้จะมีใครทักหาผมได้ไหม <laughs> อะไรนี่ไม่ได้อีกแล้ว
Five, four, three, two, one. Fresh meat.
คาแค้นอยู่คนเดียว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคาแค้นอยู่คนเดียวอะ แล้วผมเป็นผู้รอดชีวิต ไม่ได้ด้วย ไปกัน โอเค ตายแล้ว ตายแล้ว หรือว่าบอกมันล่มเหรอ กี่รอบถึงจะได้ เฮ้ยเฮ้ยเราคุยก็ได้ เราคุยก็ได้ What the hell ไม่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 ได้ไม่ได้ คือเรายังเป็นผู้รอดชีวิตอยู่เราจะ ฆ่าตัวตายไม่ได้ รีเซ็ตก็ออกไม่ไป รีเซ็ตแล้วไม่ไปด้วยนะ ดูไอผมรีเซ็ตแล้วตัวผมยังไม่ไปตรงนู้น ด้วยความที่ตัวละครผมนั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้ ระบบมันล่มเหรอวะ ถ้าเต้นไม่ขึ้น เอาเกมเข้าใหม่ คือผมทำเรียบร้อยแล้วอ่ะแต่มันก็เป็นแบบ คือถ่ายเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะ โอเคตัวผมกลับเป็นเหมือนเดิมแล้ว ว่าเจ้าตีน่าจะบั๊กแหละ Happy New Year 2026 ใช่แล้ว เอ้ย <laughs> ใส่แว่นด้วยเหรอ เฮ้ยอยากดูแล้วอยาก โอ้ แวดแวร์ โอ้
Five, three, two, one.
โอ้ยตัวผมใส่แว่นด้วย <laughs> น่ารัก วีกันบายบาย ขอกินครับ ดึงดึงพัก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  อย่าเบียดอย่าเบียด เราต้องรักษา stamina ให้ดีด้วยอะ ถ้าไม่ดีก็แตก ไปลากลากลาก ผลักสิไม่ใช่ลาก ว้าว ไปไหนดิเพื่อน ผลัก ผลักไป ไม่ อีกนิดหน่อย นี่ผมต้องมาปอนไอ้ไปไป ไม่ไม่
I'm very hungry.
จุด ก็ มีใครคุ้นเคยมาคนที่เคยเลือกคอยแคนเนี่ยนี่แหละ เจ้าของในไลน์ออฟเดเขา อยากลองสร้างแบบอันนี้จากไฟแคนมา ผมไม่น่าพูดเลย ไม่เป็นไร โอเค เสีย ดับเบิล วูฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวไม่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  เกิดอะไรขึ้น โอ้ โอ้ โอ้เจ็บ ไม่เป็นไรเลย ก็ต้องมาทิ้งนะ มันเหลืออีกเหรอ เอ้ยยังไม่ตาย โอ้ยหนีไม่ทัน แบทแวร์ แบทแวร์ เฮ้ย กดผิดบ่อยๆ ฮะแต่จริงผมอยากให้ทุกคนเห็น นี่ อาจูเออ จากตัวสีดำกลายเป็นตัวสีฟ้าแล้ว แบทแวร์ อาร์โอแบทแวร์อาร์ฟู คาเคน ขอที่ออก อะไรวะสเกลลี่นะพี่ อีเวนสเกลลี่โอ้โห ไหน
Five, four, three, two, one. Fresh meat.
Fresh meat. แบทแมนมา จาเวล ว้า จากอีเวนสเกลลี่เป็นตัวกลมๆกลายเป็นตัวแบบนี้เลย อีเวนสเกลลี่ ว้าวช่วยด้วย ช่วยด้วย แมว ว้า แล้วไม่มีอะไรเลย Fuck it. Happy อ่ะหันหน้ามาหน่อย Happy หนึ่ง Happy 2025 เอ้ย6 มีของกลับให้เป็นเหมือนเดิมหมดแล้ว แบทแวร์ไอ สองตัวขันนี่ยังไม่ได้ซื้อ ไอ แบทแวร์กับอาร์ทัว อู้เธอ เอาเจ็บ